นี่นะ
ใช่ใช่คุณใบฝนไปเรียนหนังสือให้ย่าหน่อยย่าย่าขอเวลาคุณใบฝนย่าขอเวลาสามนาที
เอออันนี้ก่อนอ่านภาษาอังกฤษก่อนแม่จะอ่านภาษาอังกฤษให้ฟัง
มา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 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขึ้น แต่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 
อ่าอ่านแม่อ่าน
วันนี้ วันนี้คุณใบฝนจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
น้องเตเต้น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 
color ค่ะ
อันนี้ของไปฝืน
เริ่ม เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
แต่น้องไปฝืนเจ็ดชินชัยแต่ว่าน้องไปฝนโต้แต่ยินชัยน้องไปฝนโต้แต่ยินชัย
สนุกไหมคะ
ยินชัยมาชัยดักเต้นน้องไปฝนก็เลยก็เลยอะไรนะ
จะเลย
น้องไปฝนโต้ต้องเพลง
ร้องเพลงก็ได้
น้องไปฝนน้องเพลงก็ได้ แต่วันนี้
ฉันจะ
น้องไปฝนน้องเพลงไม่ได้ แต่วันนี้พี่จะไม่ไม่อาย
น้องไปฝนไปเล่นกับใครนะ น้องไปฝนไปเล่นดินทรายกับใครบ้างคะ
น้อง น้องไปฝนก็ไอ
มีใครมีกระต่ายไหม มีกระต่ายกับอะไร
น้องไปฝนร้องเพลงก็ได้ แต่น้องกาย
น้องไปฝนน้องเพลงไม่ได้แต่วันนี้ที่ดับเชียงเอ่อ
เออ โอ้
เอ่อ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 น้องไปฝนน้องเพลงไม่ได้ แต่วันนี้ที่ดับเชียงเชียงพะร้อง
ปลาร้อง
บุ้ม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 
โอ้โห โอ้ บูบูอืม
น้องไปฝนน้องเพลงก็ได้
มาด
แต่วันนี้ที่ดับเชียงบุ้มบุ้ม
หัน
บุ้ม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 
อืม อืมอืมหันหน้ามา
น้องไปฝนน้องเพลงจูแต่วันนี้นะคะไม่จูอ้อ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 น้องไปฝนน้องจะไปบ่อลำ
อืมจะเป็นหมอลำ
จะไปบ่อลำเต้น
เต้นเต้นหมอลำชิ่งดูสิ
ในเต้นหมอลำยังไง
มันกูตรงไหน
เต้น
อืมมาเต้นสวยๆเด้อน้องไปคนเก่ง
เอาเดินเข้ามาเดินเข้ามาอีก
ร้องเพลงก็ได้ แต่ฉันจะร้องเพลงเสียงกบ
แม่แม่แม่มาเต้นเร็ว
เต้นอะไรเต้นหมอลำเหรอ
เต้นมา
บอกอ่ะเดี๋ยวเต้นให้แม่ดูก่อนเต้นให้แม่ดูก่อน
เต้น
เต้นหมอลำให้แม่ดูก่อนเดี๋ยวแม่จะเต้นตาม
มาเต้น เต้น
โอ้โอ้โอ้
ดู ช้างช้างโมเน่นั่นเลยโมเน่โมเน่โมเน่น้องไปหุ่นน้องเพลงไม่เน่น้องไปหุ่นน้องเพลงไม่เน่แต่วันนี้คือจะค่ะช้างโมเน่
อืม อืม
ไม่เน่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 น้องไปหุ่นน้องออกมา น้องไปหุ่นน้องเพลงก็ได้แต่วันนี้ฉัน.